สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ให้ชมบอนสี3กระถางนี้นะคะ นี่ ยอดมาเยอะเลย หัวใหญ่ๆ อันนี้ปลูกไว้ได้1ปีแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ดูว่ากว่าจะได้บอนสี1ต้นเนี่ยต้องใช้เวลานานมาก จากยอดเดียว อันนี้เป็นบอนสีที่ผ่าหัวนะคะ ทีนี้พอเวลามันผ่านไป ณ ช่วงเวลานี้ได้อายุ1ปีพอดี ดูกระถางนะคะ ดินไม่ได้กลบเพราะน้ำมันซะออกไปหมด มันอยู่ใต้ชายคา เวลาฝนตกโดนน้ำบ้างไม่โดนน้ำบ้างก็ไม่ได้เคยสังเกต วันนี้มาดูนะคะ ยอดออก กระถางนี้ ไม่ได้โดนน้ำซะนะคะ ปลูกพร้อมกันนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่เท่าที่สังเกตได้ถ้าเอาดินกลบนะคงจะสวยกว่า นี่อย่างกระถางอื่นๆน่ะแม่ใหญ่แอ๊กจะเอาเปลี่ยนกระถางแล้ว ใบเขาจะมาสวย ก็เลยเอามาถ่ายเปรียบเทียบให้ดู ก็คงจะแตกกอมาเร็วถ้าเปลี่ยนกระถาง ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็เลยเอามาให้ชมเนี่ยแต่ละต้น เพราะฉะนั้นนะ ถ้าได้บอนสีแล้วส่วนใหญ่แล้วถ้าบอนสีไม่สวยโทรมๆนิดหนึ่งก็จะเอามาเปลี่ยนกระถาง ให้มันใหญ่ขึ้นตามขนาด แล้วจะช่วยให้บอนสีสวยเร็วนะคะ ที่เห็นใน มุมกว้างๆนี่ก็คือบอนสีที่เอามา จัดใหม่ปลูกใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ถ้าทำแบบนี้จะสวยเร็ว และช่วงนี้กำลังจะหมดฝนแล้วด้วยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็เลยเอาบอนสีออกมารวมๆกันไว้ที่เดียวกัน เป็นบอนสีที่หัวยุบใบยุบไปทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดนี้แถวนี้นี่ เอามาเปลี่ยนใหม่ใส่ดินใหม่ เดี๋ยวรอเวลาอีกไม่นานเดี๋ยวก็สวยนะคะ นี่กระถางนี่ก็เหมือนกันเนี่ย3กระถางที่เอามาให้ชมวันนี้